โอ้ยเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
ว้าวเป็นแต่มีเหี้ยมีแห้งก่อนนี่
เหี่ยไม่แห้งอย่างนั้นเหี่ยไปแห้งแล้ว
เฮ็ดจังได๋วันมาปลูกไว้ก็ว่าในแม่เบิ่น
เอ
วันเอาเสียมาเพาะไว้บ่ซั่น
้ย
งัดทองงัดได้นี่
เดี๋ยวครับเห็ดผมพอไว้
ว่ามันหดน้ำชูมือได้นี่ ม่วน
นี่
สนใจก็สั่งเลยนะครับ
ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย
รับรองว่า
ผ่าน
บ่ผิดหวัง
โอ้ยอ
ปลอดสารพิษครับ
สั่งได้
เห็ดเพาะไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับใส่ชีวภาพ นั่นแหละครับ
ตามเกิดตามมี
ตามเกิดตามมี อาหารธรรมชาติปลูกในป่าในดงนี่ละบ้านเฮานี่ละ
ฝากเทวดาเพิ่นเบิ่งให้ว่าติ
อืม
วาย
หอดเวลามันออกเพิ่นก็บอกมาเอาจังซี่ล่ะครับ
<laughs> โอ้ย เหลี่ยม
บอกใหญ่แท้เนาะ มือใดมันของแหงสิเห็นพวกบอก
นี่แหละครับเห็ด
เยอะก็รู้ โอ้ยวิธีเอาจังไหนก็ฮอนซะก่อนเนี่ย
ครับฮอนซะก่อน
ฮอนซะก่อน
เอาลิ้นเลียบปลายมันจังนั้นนะครับ
วาย
มันคือมือแรกเลยบักจอยเมื่อนะบักจอย โอ้ยมัน
โอ้ย
เฮ็ดบอลออกเว้ยเก่า
นี่แหละครับเห็ดโอ้ย
แม่นเบิดตัวนี้ บ่ค่อยได้ปานใดเอา
เก่า
บ่ค่อยได้บ่ได้เห็ดได้ส่ำนี้แหละครับ อันนี้ก็อีกตาหนึ่งครับ มาพี่นี่
มาอีกตาหนึ่งเหรอครับ
นี่ก็มาอีกตาหนึ่งครับ
ยกของสูงยกด้วยครับของสูง
สิหล่นแล้วครับสามตานี่
โอ้ โห
ผมมาผมสิได้ย่านได้ถอดกางเกงห่อเมื่ออยู่ครับม่วนอัน
โอ้ย บู๊ย
หมู่ต่อไปนี่ถอดกางเกงใส่บ่จัก
ให้เนี่ยเจ้าเสียมาหลายโตก็ว่าได้ติ
อืม บ่แล้ว ใส่เสียไปถอดกางเกงห่อเอาเนาะ
วู้วู้ไป
อืม
พี่ว่าจะรุมมีดอกนึงมาสิ
ดอกจงไว้เขาว่า
เฮ็ดแนวใดของมันโอ้ย โอ้เอาน้ำ บ่เปิดหรอเอาเปิดพระอบครับพี่น้อง
เข้าใจครับครับ ครับมีแต่เห็ดงามๆสวยๆสนใจสั่งเลยนะครับ
ข้างโอ้ยอ
อืมคาดอยอ
เสาของวันที่เท่าไหร่ บอกกันมาครับ
นี่ก็คือเสาของ
โอ้ยบ่ทันตะบอก
วันจันทร์ครับ
ลงเอง
เสาของวันจันทร์เอาอีกอยู่พุ่นประมาณสิบเจ็ดโลอยู่บ่จัก เรื่องเคลียร์อยู่พุ่น
อยู่บ้าน
ถ้าว่ามือสิได้ถึงหมื่นอยู่นี่
ว้าย
ถึงหมื่นสองกิโลเนี่ย
โอ้สิบสองกิโลป่ะครับ
สองกิโลเป็นหมื่นตัว ดอกยี่สิบเป็นแสนหนึ่ง
แล้วพ่อแสนมา
นี่นะครับวิถีชาวบ้านปลูกเห็ดปวกไว้แต่กินถ้าขาย
ถ้าได้เรื่องปากเรื่องท้อง
อืมเรื่องป่าเรื่องทอง
วิธีเจ้าพุทธ เอาหมูเฮ็ดบ่เบิด
อีสานบ้านเฮา หอมเอ่ยหอมดอกผักแยง ยามฟ้าแรงคำลงมา
อีเขาเขาบุเคียหักขวดเบิดมาหาดอกไปเลยลงเบิดเลย
หึ
ปวดไว้เลย
ขวดลอกมันก็ได้วะ ดีบ่วะ
บ่เบิ่งให้
ดอกสวยๆครับ มันเป็นบกกอทั้งใต้ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องครับ
พรุ่งนี้ครับเอ้ยพ่อแมนเศร้านี่แหละครับ
เจอกันแท้
เวลาก็ก่อนจอมาแล้ว คนก็เริ่มเมียเริ่มล่าแล้ว นี่นายจังสิมาเอาไม้เอาปล่อยไปนี่เจ้ากันม่วนนี่
เดี๋ยวแจ้งเจอกันครับพี่น้อง
เบิดเลยละ ออกไปเนี่ยอยู่ได้มันไม่เหลือที่มันมันออกสุดท้ายมือได้มั้ง
คนบัวเขาที่มันฆ่ากอเพกมันก็ขึ้นได้
นี่ครับทีมงานพอเฮ็ดปัวขาย
เขาเอาอีกหู
โอ้ยปวดขา
นี่นะครับทีมงานพอเฮ็ดปัวขาย
ว้ายโอ้โห
บ่ได้พออยู่เฮียนนะครับนี่เอามาพอไว้ป้านะครับนี่ พอไว้ป้าไว้ดง
พวกนี้มันโผล่เลยจังเขาเอาพูดเขาเลย
แต่ว่าดงใดปุดที่ตามตอนต่อไปได้ครับ
อืมดงใดบ่ทันได้บอกครับ บอกว่าได้
โปรดติดตามตอนต่อไป
มันมีเสียงอยู่บ่ได้อัดไป
นี่เนาะไล่สด
เขาม้วนแล้วม้วนจะเว้าอยู่คุณ สิมาเว้าซี้ซั้วบ่ได้สิ
แล้ว
ไป
เจ้าเสียมผมครับ
ข้างหลังนะครับ
โอ้ยนี่ โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวมีมาเขาทั้งหมดตัวตัว นี่ลาเด้อ
พูดเราเถอะ
ที่นี่รถอยู่หั่น
หาที่ที่ที่มา
หลวงตา
อ้าว อุ้ย ทีมงานพอเฮ็ดปัวขายครับกำลังเดินต่อไป
เจอ
อืม
ไอ้มันน้ำก็ไอ้มันไปลง
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับช่วงนี้กำลังนับ